แบบนั้นเด้
สวัสดีค่ะ พี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องตลกสาวพาเลาะค่ะวันนี้ขออนุญาตให้ต่อโชคนะคะ พาพี่น้องมาที่โอ้ยว่ามันอันนั้นน้องจูโน่ไหม น้องจูโน่ที่เป็นพระสังน้อยนั่นแหม <laughs> อันเหมือนน้องจูโน่วันนี้มากินอันนี้ค่ะ พี่น้องต้มไก่ก่อนจะกลับบ้านนะคะ วันนี้พี่ตั้มพามาร้านอยู่ในหลืบแห้งพี่น้อง แต่ปานนี้ก็ยังแบบว่า เอ้ยเพิ่นว่าเป็นร้านที่ขึ้นชื่อมากของเมืองเลย แต่ว่าคันผู้ใดบ่ฮู้ก็คือบ่ฮู้เลยนะคะ
มาบ่ถือ
อันนี้พี่ตั้มนะคะ ดูแลดีมากเทิงพาแบบไปกิน โอ้ย กินข้าวกินน้ำนี่ มีอหย่างแน่ก็
สวัสดีพี่น้องไทยเลยให้แนว
<laughs> ไทยเลย
ไทยเลย มื้อนี้เรามากินต้มไก่บ่
ไทยเลย
ต้มไก่
ต้มไก่ มันจะออกว่าเป็นไก่หรือเปล่า
ต้มไก่
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ ดวง ตับล้วนๆแนว
พี่น้อง นี่ ถ้าเกิดสมมติว่ามีเป็นฟีลแบบนึ่งปลาเนาะ นึ่งปลาแล้วก็
ใช่ต่อไม่กินปลาไง
ตักตับเอาไว้แต่เจ้าของก่อน
โอ้ย ถ้าบ้านฉันเรียกว่า
มื้ออื่น จุอื่นให้มันกิน
น่าเกลียดมากเลยนะถ้าบ้านฉันเรียกอะ
จุมื้ออื่นให้มันกินดู
หมกขนกับหมกกระดูก เนื้อกับหนังมึงให้ผัวบ่ได้มึงกินเว้ามาเดี๋ยวนี้
กูเอาถ้วยมาลูก
ให้ลูกเพิ่นยังคือตักตะข่ากับตะไคร้
เขาต้องบำรุงผิวพรรณ
เป็นตาขาวให้เนาะ
ป้าสวยเถอะลูก ป้าน้องฟุโกะนะคะ
เข้ากันบ่
ฮะ
เข้ากันบ่
มึงกำลังสิงน้องอยู่นี่
เอาสิ
ลูกสาวก็ยิ้มตลอดเลยนะคะ
เออยิ้มตลก
มันบ่เขียวแห้งคือใดผู้
อย่าบายดูเด้อท้องลูกสิลอก
เอาสิ <laughs> ท้องอย่างเกาะ
ท้องจะลอก
เออว่าเป็นเขียวเลยติ
<laughs> ตอนนี้เขากำลังรอนั่นครับพี่น้องค่ะรอเหลืออะไรอีกบ้างครับพี่ตั้ม
ทอดไก่
ทอดไก่
ไก่ทอดสมุน
ทอดไก่ ทอดไก่
ไอ้บอยกินตับเป็นอยู่บ่
เอาต่อ
เอาเลยเลย
เจ้าของมักว่าสั่น
มักอยู่
ขันมักก็คือคนอื่นก็ต้องมักขึ้นน้ำเจ้าของน้ำ
เอานึกว่าแต่มักบ่คือกันก็นึกว่าแต่คนเรามักบ่คือกัน
เอาแนวใดว่ามันแซ่บก็คือเขาสิมาขึ้นต้นเธอน่ะตัวเนาะ
อ๋อ ก็ให้ตับจักสองตอนก็ได้เอ้า
โอ้ยพุ่นน่ะแล้วที่เจ้าของเลือกเสียงไว้เด้
บ่ได้เสี่ยงไว้คุ้ยหาอยู่นี่มันไปไสน้อนี่แหม
ไก่ตัวเดียวมันก็บ่ได้มีพอ10ตับปานนั้นดอกต่อ
ก็นั่นล่ะก็ยังว่านั่นน่ะโอ้อะให้ซะอะซั้นอะ ไป
ก็พอกินได้อยู่
อะหาแนว
วันนี้เดินทางขอบคุณต่อโชคค่ะ นี่ อันนี้พี่น้องจักโบราณบ่โบราณจะเบิ่งดู นี่กล้องเขาพี่ตั้มเล่าให้ฟังสิว่ามาเจอร้านนี้ได้ยังไง
มาเจอร้านนี้คือ ก็เป็นคนที่แบบชอบแสว
เสาะแสวงหาอะไรกินที่มันอร่อย
งหา ใช่ ที่มันอร่อย
แรกๆเลย
แรก ๆ เลยก็แบบ เราก็เห็นตาม ร้านนี้ไม่ลงรีวิว
เพจ
จะเป็นคนเฉพาะคนในพื้นที่เท่านั้นที่รู้
ถึงจะรู้
ใช่
เอาตับไก่ไปล่ะ
แล้วก็ถ้าจะมาร้านนี้ก็คือ
เอาเนื้อหรือเอาตับ
จะมักบ่ซั้น
ต้องกินข้าวมาก่อน
อ่ะ
อ่ะ
หรือว่าเผื่อเวลา 2 ชั่วโมงในการสั่ง
คน ที
เบียร์มันกิน่อะไรบ่สนมันกินจั่งซั้น
รอได้ถึงจะ
ใช่
มากินที่นี่ได้
เพราะจะมีคุณยายแก่ๆเป็นคนทำ
เอาตับไก่บ่
แล้วก็
อ่ะ
มานี่ก็เหมือนกินที่บ้านตัวเอง
ค่ะ
คือมาเหมือนอยู่บ้านน่ะ
เอาง่ายๆว่าเป็นพี่ว่าเขาไม่ได้เตรียมวัตถุดิบไว้ค่ะทุกคนค่ะเพิ่นก็ไปเอาจากต้นสดๆมานี่แหละจังใบบักกูดก็ไปเอาน้ำต้นน้ำหยังมา แล้วสั่งเยอะก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
สั่งเยอะก็ไม่ได้ เพราะว่าร้านนี้แบบว่าถ้าเหลือ เงี้ย ก็จะเสียดาย เพื่อนจะไม่ให้สั่งเยอะ
ใช่
ถ้าเราสั่งติ๊กในเมนูเยอะ ๆ เพื่อนก็จะขีดออก เพราะว่ามันเยอะเกิน
บ่แม่นเพิ่นเฮ็ดบ่ทันเพิ่นเฮ็ดบ่ทัน
กินไม่หมด
เพิ่นย้านเราท่าคนมากิน
บ่แม่น
บ่แม่น
หลาย
เพิ่นย้านเหลือ
แสดงว่าร้านนี้ไม่เหมาะกับต่อโชค เพราะต่อโชคเวลาสั่งกับข้าวคือสั่งแบบชิบหายเลย
ต่อกิน
ไปสาม
ไม่ได้
ไม่ค่อยกินเนื้อเป็น
คนต่อสองโต๊ะแล้วยำเต็มโต๊ะไปกินร้านคูโบอ่ะ 2,800 หรือ 3,200 กันวันนั้น
พี่ตั้มตัวตากะยะโอ๊ยต่ออายอยู่นะนี่อย่ามองนะนี่ต่อไม่ค่อยกินเนื้อไก่นะต่อกินแต่พวกกึ๋นพวกอะไรไปอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่นก็เลือกไว้เนาะพี่น้องค่ะโอ้ย
อืม เขาบอกว่าอย่ากินหลายเดะ
ป๊าดเบิ่ง
เขาบอกว่า
โอ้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 พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะโอ้ยเกินจริง
เขา เออ โบราณบอกว่าอย่ากินหลายบ่ได้เดะ
เอาเนื้อใส่ตอนหนึ่งก็ได้เอา
โอ้ยนี่แหละสมเพราะมันหยาบมันมึนพี่น้อง
เออ <chuckles>
แล้วเขาเอิ้นว่าคนหยาบคนมึนกินน่ะจังซี้
ของแซ่บเมืองเลยหั้นแนว
กินแล้วของแซ่บเมืองเลย ก็จะเป็นพวกตำดองแดงตำข้าวปุ้นตำอิหยังจั่งซี้น่ะล่ะ
อันนี้ขึ้นมากุ้งเป็นมา
อันนี้
อืมตาย
อันเซาเต้นล่ะค่ะเต้นเมื่อย
เป็นเมื่อย
<laughs> เต้นเมื่อย
ถ้าเป็นคนข้างนอกก็มาไม่ถูกหรอก เพราะมันอยู่ในมาก
พิกัดจะมายังไงเอาสมมติว่า พี่ตั้มเชื่อไหมว่า คนในเมืองเลยบางคนก็ไม่รู้
ใช่ คนในเมืองเลยบางคนก็ไม่รู้
บอกหน่อยถ้าเกิดสมมติว่าคนในเมืองเลยเขาอยากเข้ามาลองชิมอ่ะ
บ้านไร่ม่วง บ้านไร่ม่วง
ครัว
ดาบเหล็ก
บ้านไร่ม่วงครัวดาบเหล็กค่ะ
มะขามเปียก
แต่ต้องเผื่อเวลานิดหนึ่ง ถ้าจะแบบว่ามาแล้วได้กินเลยเป็นไปไม่ได้ ต้องรอประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงครึ่ง
ใช่เกือบ2 ชั่วโมงพุ่นละเนาะ
เพื่อต้มไก่
ใช่
ก็คือแบบมานั่งคุยกันแบบเพลินๆ
เปื่อยไหม
ใช่
เหมาะกับการมานั่งปรึกษาประชุมกันเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ใช่แล้วกินแบบ
ใช่
ชาวบ้านเหมือนอยู่ไร่อยู่สวนอะไรประมาณนี้
พี่น้องก็จะเป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเบิ่งก็จะเป็นฟีลนี้นะคะ ดูข้างหลังก็จะเป็น อันนี้เขาเรียกแม่น้ำอะไรอะ หรือว่าเป็นสระ
อันนี้เป็นสระ
สอนุดา
อ๋อ
พวกศิลปินดาราก็มาเยอะ
พวกเอาดาราเขาใครมาบ้างที่
พวกอัศนีวสันต์อะไรเงี้ย
อ๋อเวลาเขามาคอนเสิร์ตอย่างงี้เหรอคะ
ใช่เวลาเขามาคอนเสิร์ตเวลาเขากลับบ้านเขาก็จะชอบสั่งพวกอาหารแบบนี้
อ๋อ
ใช่เขาก็มานั่งกินเหมือนเรานี่แหละเขาไม่ได้แบบว่า
อ๋อ
คือร้านนี้ไม่ได้มีอภิสิทธิ์ที่แบบว่า
คุณคือดาราคุณคือ
คุณคือดาราดาราก็มานั่งกินแบบนี้ไม่มีจานคือร้านก็จะเป็นบ้านๆ
ใช่
เหมือนทำกินบ้านๆใช่ทำกินบ้านๆในครัว
รับได้ก็คือได้ อ๋อเบิ่งพี่น้อง อันจะเบิ่งตักให้หมู่ตักให้หมู่มีแต่นั่นมีแต่หนังกับกระดูก แล้วเบิ่งเจ้าของเบิ่งเจ้าของมีแต่กึ๋นแต่หยังโอ๊ยพู้นน่ะ นี่ล่ะในการเป็นต่อโชคพี่น้องใครในแต่สมน้ำหน้ามันบ่ได้กินอินทผลัมนำหมู่อีผู้โกะกินหมดค่ะเมื่อคืนนี้
ซัวเติบ ซัวแรง บอกว่าจ่งไว้ให้จักอันหมากสองหมากแหน่
คือแห้งเจ้าหมดแม่ทะลุขึ้นมาเข้าห้องน้ำจะได้เห็นนั่นเห็นตั้งแต่ในกองเต็มอันเทิงตู้อันนั้นอยู่
<laughs> กินซอยกันสองคน
อ่ะรีวิว
บอพี่กินสองสาม
ต่อโชครีวิวซิเป็นยังไง ชดสดเอาชดน้ำพะนะ <laughs> ซดน้ำแล้วเป็นจั่งใด
รสชาติมันบ้านอีหลีพี่น้อง
บ้านๆเลยแม่นบ่
แม่น มันบ้านมันอมกลิ่นน้ำบักขามเปียก
อ๋อเป็นแบบมันจะเป็นเปรี้ยวนำ
แม่นครับ
เปรี้ยวนำแล้วก็เปรี้ยวตามแล้วก็เค็มๆๆ
แล้วก็มีกุ้งทอดที่มันเป็นแพ
ใช่ไหม
เดี๋ยวสำหรับต้มไก่ตัวยังให้ร้านปริญญา
ไปกินอันนั้นไปครัวสามพี่น้อง
อ๋อร้อยเอ็ด ใช่ไหม
ไปกินไปจ๊ะ
เราไปด้วยกันแล้วครับ
ก็นั่นแหละ
เราไปด้วยกันแล้ว เราแวะด้วยกันแล้วกับพวกธนชัย
เออฉันว่าสามพี่น้อง
ที่เขาทำมาเป็นหม้อให้เลยเราไปกินด้วยกันแล้ว
เอ อ
ก็บ่ อั่น เออ ก็แซ่บอยู่
พี่น้องเออว่าท่านแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่ค่ะเราก็เหลือเมนูกับข้าวอีก1อย่างหรือ2อย่างนี่แหละค่ะจังสันกสิขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนเด้อพี่น้องเด้อวันนี้นะคะก็พี่ตั้มก็พามากินข้าวก่อนกลับบ้านนะคะเอาเป็นว่าคันมีโอกาสมาเมืองเลยอีกนะคะเราจะพาไปสถานที่ไหนก็รอติดตามนะคะ ตอนนั้นเอมออนอาจจะออกกล้องได้แล้ว <laughs> ตอนนี้ยังออกกล้องไม่ได้นะคะ แต่ว่าต่อโชคเนี่ยเราออกกล้องได้ตลอดเพราะเราเป็นดาราช่องเหรอเด้
ครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับผม กินข้าวเนาะ พี่น้องเนาะ